ครับอาจารย์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ะ
ครับสวัสดีครับ
ผม
อาจารย์สมจิตนะคะ
ทุกช่องทุกช่องครับทุกช่องเลย
อาจารย์สมจิตนะครับ วันนี้เดินทางมาที่มา
อ่า บ้านกลางคูซิเจ
ครับ
อาจารย์โค
มา
บ้าน
สิเจ
เจอ
กลางคูซิเจมาสถานที่หลวงปู่สวงเคยอยู่แต่ก่อน
นะคะ
ครับ
ครับก็มาขอโชคขอลาภเนี่ยแหละ
อาจารย์เคยมาบวชตรงนี้ใช่ไหมครับหรือยังไง
อ่าไม่บวชอยู่วัดโคกเพชรแต่ว่าเคยเดินธุดงค์มากับหลวงปู่สวงเดินมาจากภูตะแบงก็มาพลันตปาดแล้วก็มาถ้ำผีหลอก แล้วก็ลงมาตรงนี้ แล้วก็ไปที่อ่าไอโบสถ์กลางน้ำตรงนั้นครับสมัย 2530 2530 ปีนั้น ก็เคยมาพักกุฏิตรงต้นบุกเนี่ยนะแต่ก็เผาเขารื้อออกหมดแล้วเลยย้ายไปอยู่นู่นอยู่นู่นก็ก็ขอโชคขอลาภที่นี่นะฮะให้แม่นแล้วก็ที่พลันตปาดครับพลันตปาดครับวันนี้ก็ได้มา อ่าหลายหลายหลายที่
จ้ะ
มาเที่ยวเลยถือโอกาสมานี่ด้วย ครับมานี่ด้วยครับ
มาเจอพอดีก็ได้พอดีจังหวะได้ตัวเลขถาม
ครับได้จังหวะอ่าได้จังหวะก็ทั้งเลขฝันทั้งเลขนิมิต ทั้งเลข อ่าสูตรครับ รวมกันเลย ผมจะรวมกันอยู่ในนั่นเลยครับ
อ๋อเอาเลขฝันก่อนอาจารย์อ่ะ
ฟันว่ายังไงอ่ะงั้น
ฝัน ฝันก็ฝันว่า อ่ามีคนถือผ้าขาวมาผืนหนึ่งก็มีผู้หญิงแก่ๆก็มีอ่ามีดอกไม้ มีดอกไม้ อ่าข้างนี้ข้างนี้สามดอกอ่าก็ใส่แล้วก็ข้างนี้ก็มีอยู่เจ็ดดอก ใส่แล้วก็มีธูปอีกธูปในกำหนึ่งแต่ว่าไอ้กำนั้นเราเราไม่รู้ว่ากำเท่าไหร่แล้วก็มีผ้าขาวผืนหนึ่งแล้วก็มีถาดใหญ่ ถาดสมัยโบราณนะครับ สมัยโบราณ ก็ก็เลยก็บอกว่าจะเอามาถวายให้ครับ จะเอามามอบให้ มอบให้ก็พอดีมองไปไปเห็นไก่ <laughs> เห็นไก่อยู่สามสี่ตัวครับเดินวิ่งอยู่ข้างล่างเลยเมื่อวานไปก็ไม่รู้เป็นห่วงไก่ที่บ้าน <laughs> เลยฝันเห็น ครับเห็นสามสี่ตัวเมื่อวาน ครับก็เลยเอามาตีเป็นเลขในนี้แหละครับ เป็นเลข อยู่ในรวมในนี้อ๋อกำลังเท
อืม
ครับนั่นนะครับ
ก็เลยฟันเห็นนี่ก็ตีเป็นเลข
ครับเป็นเลขครับก็ผมผมก็ไม่แปล แปลก็มาคำนวณดูว่า เออมันก็เข้ากัน ครับเลขงวดเนี้มันก็เข้ากันก็มันจะมีอ่าที่ตามทำตามสูตรมันก็เด่น อ่าห้าหกเจ็ดครับห้าหกเจ็ด
ครับ อาจารย์เอามาโชว์เลยดีกว่าเพราะว่า
ครับ ก็มีเด่นห้าหก
คือเลือกให้เรียบร้อยแล้ว
ครับทำมาเรียบร้อย
เลือกให้
คัดไปให้เรียบร้อย
ขัดมาแล้วนะครับ
อ่า
อันอันนี้ทั้งรวมกับเลขฝันตรงกัน
ครับรวมเลยครับรวมรวมอ่าถ้าเลขตัวนิมิตก็คือตัวที่วงวงเนี่ยครับ
อืม อืม
ครับวงวงแล้วก็มาประกบประกบใส่ครับ
ของอาจารย์นี่จะมีแต่สามตัวเนาะ
ครับสามตัวสองตัวอยู่ด้านนี้ครับสองตัวล่าง
ครับ
ครับสองตัวล่างอยู่ด้านนี้ อันนี้ให้สามตัวก่อน ก็จะมีเด่นห้าหกเจ็ดครับงวดนี้
เด่นห้าหกเจ็ดอีกแล้วอ๋อ
ครับห้าหกเจ็ดทีนี้ผมก็เอาพวกนี้นะมาประกบกันครับมาประกบกัน อันนี้ก็เป็นตัวเศษ เศษเพราะเป็นตัวเศษก็คือหนึ่งคือว่าตัวสำรองก็คือสองกับสาม
ครับ
ครับ ตัวเด่นรองก็เลยเอามาประกบเป็นตัวล่าง ถ้าพวกนี้ไม่ออกก็คือตัวนี้ต้องออกครับ ต้องออกตัวนี้ต้องมาตัวนี้ ครับ อันนี้เป็นสูตรบนครับสูตรบนสามตัวครับสามตัวแต่ก็ต้องโต๊ดนะ
ครับ สูตรบน สามตัวบน
ครับ
แน่ไม่ดีไม่ดีก็มาล่างมาบนด้วยกันครับ มาล่างมาบนด้วยกันแล้วก็เหมือนงวดที่แล้ว ก็ให้ไปอ่าหนึ่งเก้าเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดหกครับ ก็มาล่างมาบนก็มาล่างมาบนหมด ครับ อันนี้ก็เป็นสูตรสูตรด้วยเลขนิมิตด้วย ก็อันนี้ก็เป็นเลขบน อันนี้เป็นสูตรเลขล่างครับ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่า
สามตัวแป๊บนึงครับ
ครับ
สามตัวมีสี่ชุดเนาะ
ครับผม
เจ็ดหกสี่
ครับ
หกห้าสี่แปดหกห้าเจ็ดหกห้า
ครับ
แล้วก็หนึ่งสามสอง
เด่น ครับอันนี้เด่น
ตัวใน
วงกลม
วงกลม
วงกลมก็คือเจ็ดหกสี่
วงกลม ครับ
กับหนึ่งสามสอง
มาครับ
ชุดสามตัว
ครับ
ครับผมอ่ะทีนี้มีชุดสองตัวด้วยใช่ไหม
นะฮะ มีชุดสองตัวที่วงวงเลยครับ ตัววงแล้วนะครับ
เอาเฉพาะตัววงใช่ไหมครับ
ครับตัววงครับ
ตัววงตัวเน้น
เอาเฉพาะ
ตัววง
เอาสอง
นะครับเนาะ
ตัววง
ครับตัววง
ตัวอ่ะ เป็นตัววง
ครับ เน้นตัววง
สองตัวล่าง
พอเลขล่างจะมีเด่นสองหกแปด
สองหกแปดอืม
ครับตัวเด่นสองหกแปดงวดนี้แต่หกในเด่นมาก
มีสองมีหกมีแปด
หกเด่นมาก
อืม
ครับเด่นมากงวดนี้เด่นมากเลยหกครับ
หกเล่นมา
ก็มีวงนะครับ มีวงเนี่ย
สองแปด
อ่าตัวนี้จะจะเด่นมากครับ
หกแปดเจ็ดสาม
ครับ อันนี้ตัวรองครับเจ็ดสามเป็นตัวรอง
ตัวรองเจ็ดสาม
ครับ ตัวรองเจ็ดสามอันนี้เป็นสูตรคำนวณเต็มแต่ไม่ได้ตัดมา
ครับ
ครับไม่ได้ตัดมาครับ
ก็อยู่ประมาณนี้
ถ้าถ้าตัดมาก็คือในวงกลมนี้เนาะ
ครับ ครับอยู่ในวงกลมครับ ตัวเด่นเลยครับ ตัวเด่น
ตัวเด่นที่สุดก็คือหกแปด
ครับหกแปดสองแปดครับ
หกแปดสองแปด
หกแปดสองแปดเอา
ครับผม
ครับผม
ตัวเล่น
ครับนี่แหละหกแปดสองแปด
เอาลง
อ่า ก็มีแค่นี้นะครับอ่า
เนี่ยอาจารย์เล่าเรื่องที่ว่าสมัยก่อนที่ว่ามีการประกวดอ่าสูตรคำนวณนะครับ
อ๋อเป็นเลขสูตรครับ เลขสูตรคำนวณสามสิบหกตัว
อ๋อครับ
ครับแล้วก็คัดตัวเด่น คัดตัวเด่นมาสิบสองตัว แล้วก็มาอ่าหกตัว
ครับผม
แล้วก็มาคัดตัวเด่นสองตัว ตัวเด่นเลขวิ่ง
ครับ
สองตัวมาตัวครับอย่างนี้คัดไปก่อน
อ๋อ
แต่อันนี้ไม่อ่าสูตรสามสิบหกตัวไม่ได้เอาลงนะครับ ไม่ได้เอาลงแต่ตัวนั้นจะถูกทุกงวดเหมือนกัน
อ๋อครับผม
ถูกทุกงวดไม่หลุดครับ
ครับ
รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ตัวนี้เราต้องมาตัดอีกครับ ตัด
อ๋อ
ตัดแล้วก็มาคัดออกแต่ละตัวละตัวละตัวครับ
เห็นบอกว่าอาจารย์ได้อันดับหนึ่ง
ครับก็เคยประกวด
ของประเทศเลย
ครับ ก็มีก็จะมีอาจารย์อ้วนนะครับอาจารย์อ้วนที่ทุกวันนี้ไม่รู้อยู่หรือเปล่าอาจารย์อ้วนที่ทำหัวเก่งๆแต่ก่อนนั่นนะ
อ๋อครับ ครับ ครับ
ประกวดกันที่ลพบุรีครับประกวดช่วงนั้น ก็สามสิบหกตัวก็โอ้แถวนั้นเยอะครับ แต่ก่อนประกวดก็ได้มาตลอดครับได้มาตลอด ก็หนึ่งคือเรามาคัดได้แค่สองหาง
อ๋อครับ
ทุกงวดสองหางแล้วก็มาได้ตัวเด่นสองตัวมาตัว
ครับ
ครับก็ได้สองตัวมาตัว
แล้วก็เข้าเข้าเยอะกว่าสูตรคนอื่น
ครับ ครับก็ปีหนึ่งจะผิดอยู่สองงวดสามงวดแค่นั้นนะ
ก็ ครับก็เลยได้อันดับหนึ่งของประเทศ
ครับได้อันดับหนึ่งครับ
ครับ
ช่วงนั้นก็ไม่มีอะไรหรอกก็กันเองเนี่ยนะได้ก็คือได้
ครับ
ครับเนี่ยนะสมัยนั้น
อืม จัดว่าเรียนเลขโดยเฉพาะเลยเรียนคณิตศาสตร์
ครับเรียนได้ครับ สูตรสามสิบหกตัวหนึ่งมันเข้าทุกงวดครับ ถ้ามีเลขดับออกนะ แต่สูตรเลขดับผมไม่ได้ไม่ได้เอามาทิ้ง
ครับ
มันจะดับออกเหลืออยู่สองสามตัวแค่นั้นนะสูตรสูตรสูตรสองตัวครับบนล่างครับบนล่าง แต่อันนี้มันผมคัดมาแล้วนะคือสองหกแปดในตัวเด่นเลยครับเนี่ย
อืม ครับ อันนี้งวดวันที่สิบหก
ครับ
ธันวาคม
ครับผม
ไอ้ที่ส่งประกวดตัวไหนอาจารย์เนี่ยที่จะส่งประกวดข้างล่างเนี่ย
อ่ามันมันเฮ้ยอันนี้มันคนละสูตรกันครับ
คนละสูตร
คนละสูตรอ๋อคนละสูตร
ครับ อันนั้นสูตรสามสิบหกตัว มันจะเรียงกันมาเลย
สามสิบหก
ต้องออกในนั้นแน่นอน
มัน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
เรียงมาเลย อืมมันจะเรียงมาเลยอ๋อ
ครับผม เดี๋ยววันหลังจะทำให้ดูแต่ไม่ต้องลงก็ได้
สูตรนี้ ครับเดี๋ยวเขาเอาไปอ่ะสูตรนี้ไม่มีใครรู้ส่วนใหญ่
ครับผม ไม่มีครับไม่มี ไม่ได้
ได้มายังไงอาจารย์สูตรอ่ะ
อ่า สูตรนิมิตว่าหลวงปู่เนี่ยสมัยบวชนะนะสมัยบวชว่าหลวงปู่มาเขียนให้ก็เลยบอกว่าไอ้ดึงนี่ไอ้ดึงนู่น เราก็ดึงไปดึงมา เอ๊ะไปทบทวนดูย้อนหลังมันถูกก็เลยเอาจุดนั้นน่ะมาทำ
อืม มาทำ
แกบอกให้ดึงตัวนี้ตัวนี้นี่เราก็เลยดึงตัวนั้นเลย
แล้วไม่ได้สอนใครให้ใครเป็นเลยใช่ไหม
ลง ไม่ไม่ได้สอนครับทุกวันนี้ยังไม่ได้สอน
ไม่ได้สอนอืม อืม
ยังไม่ได้สอน คนที่สอนเขาก็ไม่รู้อยู่ไหน <laughs> ไปหมดแล้ว ก็เหมือนนี่นะพี่ชายของอาจารย์ที่นี่ก็แต่ก่อนแกก็เป็นลูกศิษย์ผมที่นี่เป็นลูกศิษย์
เคยสอนอืม
ครับสอนทำบงปงบงไฟก็ผมจะสอนให้แต่ก่อน
คืออาจารย์จะ
ชัดไหมตัวเลข ครับ อาจารย์
ครับ
พอดีตัวเลขมันไม่ชัด ผมจะทำยังไง ผมมีปากกาอยู่
ก็เลย อ๋อ
อ้าว
เขียนใหม่บ่หรือจะวง
อ๋อ
ครับผม
วงชัดเลยก็ได้อะให้มันนิ่งเลย
ครับ
ให้ให้อาจารย์เขียนซ้ำบ่
ครับผมนู่นครับผมเขียนใส่มะละกอเลยครับ
เขียนใส่มะละกอเอา
โอ้
ครับมันถึงจะชัด เอาเอาตัวออกนะอาจารย์
อ่า อ่ะอ่ะเขียน
เอาตัวที่ออกเลยนะ
มันดูในกระดาษอาจจะไม่นั่นเนาะเอา
อ่า อ่า
ครับตามันขาวอะ
เอาเฉพาะที่วงกลมเนาะ
อ่า
เอาตัวที่ออกนะอาจารย์สามตัวกับสองตัว
โอ้
ครับ
เอาตัวใหญ่นะอาจารย์
ตัวไหนเนี่ย
เอา
ใครมาลุงก็หูงวดนี้ออกแน่เลยเด้อ
นี่
เจ็ด
เจ็ด
โอ้
เจ็ดหกสี่
เจ็ดหกสี่
ครับ
อย่างแนวทางนู้นเนาะ
หนึ่งสาม
สองอ่าทางนี้ฝั่งฝั่งนี้สองตัว
สอง
ครับ
เอาได้แล้วเราทีนี้
ชัดปะล่ะ
อันนี้ก็อากาศก็ไม่ค่อยติดเนาะ
ใครมีสีน้ำเงิน
อยู่ในยา
ในถุงมีวะ
เดี๋ยวก่อน
หกแปด
นี่
เจ็ดหกสี่ FC ทางนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูใหม่
เดี๋ยวคอยดูชัดๆเลย
น่แค่นี้แหละครับ
แค่นี้ใช่ไหมครับ
ครับแค่นี้แหละครับ
หกแปดสองแปด
เอา
ครับ
หกแปดสองแปดนะครับ สองตัว
ครับ เด่นหกสองแปดนี่แหละ เด่นอยู่นี่เลยครับ <laughs> ไม่ไปไหนนะ
อาจารย์
สามตัว
ซ้ำอีกทีผมว่า
อ่าตามอีกที
อันสีอันนั้นมันไม่ค่อยออก
อ๋อครับ
อืม
ย้ำอีกที
ทางนี้ด้วยกัน
ย้ำอีกที
อืม
อุ้ย
อืมย้ำก็เหมือนเดิมครับเนี่ย อ่า เป็นสองสีซะแล้ว
อ่ะ เป็นสองสี
อืม
นี่เลขมะละกอเป็นยังไง
เลขมะละกอ
ครับ อันอันนี้ชัดเจนเนาะ
อ่ะ
ฮะ
มันก็ไม่ค่อยออกเหมือนกัน
ชัดเจน ครับ
เลขมะละกอ
อันนี้หนึ่งนี่อาจจะเป็นเจ็ดได้นะ
น่าจะเป็นที่
ฮะ
อ่า
อืม
หนึ่งอาจจะเป็นเจ็ดได้นะ
อ่านี่
อืม
ครับผม
อ่ะหนึ่งกลายเป็นเจ็ดแล้วนะครับ ทีนี้
อ่า
นั่นนะเพราะตัวนี้มันเป็นหลักของมันแล้ว
หนึ่ง
เจ็ดหกสี่
หนึ่งกลายเป็นเจ็ดแล้ว
ครับอ่า
หนึ่งสามสองแล้วก็หกแปดแล้วก็สองแปด
ครับ ครับนั่นนะก็แค่นี้แหละครับ
อ่ะ FC ดูนะครับ
เลขที่จะมา
เดี๋ยวจะไปส่งดู
ครับอยู่ในนี่แหละครับ
หืม
อ่ะนี่
อยู่ในนี่
เต็มสูบ
อยู่ในนี่บอาจารย์
ครับอยู่ในนี่เนี่ยอยู่ในมะละกอนี่เนี่ย
อยู่ในไหนคะนี่ อยู่ในมะละกอ
สามตัว
ครับ
สามตัวเด้อนี่
มีตัวไหนบ้างคะอาจารย์
นี่สามตัว
ก็มีเจ็ดหกสี่
สามตัวเอาดูตรงนี้ก็ชัดดีเนาะ
อ่าหนึ่งสามสองแต่หนึ่งอาจจะเป็นเจ็ดได้ เพราะว่ามันเลขอันเดียวกัน
ค่ะ
แล้วก็ล่างก็เด่น
อ่ะ นี่
ปากกาอยู่ไหน
สองหก
สองตัว
ของหนู
แปดก็หกแปดกับ
นี่ของใคร
เดี๋ยวดูนานไม่ได้
สองแปด
ของ
แค่นี้ครับ
FC ก็
เนาะ
แค่นี้
เลขขึ้นอยู่มะละกอได้เลยเนาะ
อาจารย์บอกว่าตัวเน้น
ครับ
ขึ้นมา
ก็คือสองแปดกับหกแปดเด้อนี่
สามตัวและสองตัว
มะละกอก็ออกลูก
สองตัวนี่
นั่นนะ
น่าสงสารจังเลยเนาะ
ล่าง
ฮะมะละกอเนาะ
มะละกอโอ้โห ดูต้นกับ
เดี๋ยว
ลูกเนี่ย
ส่วน
อันนี้ให้ดูสามตัวก่อนเนาะ
แป๊บนึง
ครับ
อ่ะแขนเลยค่ะแขนเลย
ส่วนสามตัวอ่ะให้ดูสุดท้ายแล้ว
ให้ชัดๆบ่
อันนี้นะ
ครับ
อ่า
สามตัวตัว
เออชัด
นะครับ
ดูต้นหน่อยต้นกับ
ตัววงกลมเด้อ
โอ้ยมันไม่ออก
ตัวเน้นเน้น
ครับ
ยังไง
หกแปดสอง
ถ้าเขียน
ตัวเน้น
แปด
แบบอันอื่นนะออก
เน้น เจ็ดหกสี่หนึ่งสามสอง
สองตัวสามตัว
เออเนาะ
เดี๋ยวพอ
แค่นั้นเนาะ
ครับ
ที่มะละกอก็เหมือนกันเขียน
โอ้นี่ FC
ต้นมะละกออะไร
เขียนให้ตามนี้
แคป
มันอยู่เพื่อลูกนั่นนี่
นะครับ อ่ะ
อยู่เพื่อลูกนั่นเลย
อยู่เพื่อลูก
อ่ะโอเคเนาะ
อยู่เพื่อลูกจริงๆอะเนาะ
ครับนะฮะ
มะละกอนี่โอ้
ต้นเล็กๆเองลูกเยอะ
แคปหน้าจอใน FC นะครับ
ต้นเล็กๆ
แยะเลย
นี่ก็
ครับนะฮะ
ต้นเล็กๆแต่
มันอยู่เพื่อ
ขอบคุณ
ดกมาก
ลูกนะแม่
อาจารย์สุจิต
เออ
ครับ
นะครับที่ให้ตัวเลขแนวทางกับ
อยู่เพื่อลูกใช่ไหม
อืม
ทีมงานนะครับที่มาตามกันวันนี้นะครับ
อ่าบนห้าหกเจ็ดครับ เด่น
มาชอบก็ไปเอาเด้อพี่น้องถามว่ามันก็ชอบ
อืม อ่า สาธุ สาธุเลขใน
สาธุสาธุค่ะ
มะมะละกอนะครับ ตอนนี้ อ่า สาธุ สาธุ
ห้าพันคูณห้าพันตัวไหน
มานี่